ฟ้าจะรู้ว่าลุงเปี๊ยกจะมานะ แถวบ้านผมนี่ฝนตกหนักแบบรัวๆเลย ลุงเปี๊ยกน่ารักมากนะครับ ไปเก็บตัวเลขเรื่องของน้ำท่วมตั้งแต่ปี ห้าสี่ นะ แล้วมาเปรียบเทียบกับวันนี้ว่าสถานการณ์แตกต่างเหมือนกันหรือไม่อย่างไรนะครับ น่าจะมีประโยชน์หลายๆท่านแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักลงทุนก็ตามนะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงเปี๊ยกด้วยนะครับ
สถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเริ่มเริ่มประสบปัญหาน้ำท่วมนะครับเราก็เจอพายุมาหลายลูกนะครับแล้วก็ ปีนี้ก็ลานิญานะครับฝนก็ตกชุกมากเลยนะครับแล้วก็ แต่จริงน้ำตัวนี้ก็ต้องก็เยอะแล้วก็ท่วมหลายพื้นที่นะครับก็เลย อยากเอาข้อมูลเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นเราเจอน้ำท่วมครั้งใหญ่เลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับถ้าเกิดเราจำกันได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับน้ำต้องบอกว่า ท่วมหนักเลยตอนนั้นแล้วก็ โดยเฉพาะแถบภาคกลางนะครับแล้วก็ไล่นิคมมาเลยนะครับนิคม ที่อยู่ตอนเหนือนะครับสหรัตนนครนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเป็นโรจนะนะครับ นิคม บ้านว่านะครับหรือไฮเทคนะครับบางปะอินนะครับแล้วก็แถว นวนครแล้วก็บางกะดีนะครับตอนนั้นก็ ก็คือมันมันกระทบต่อบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นหลายบริษัทเลยนะครับ ที่ตอนนั้นน้ำท่วมแล้วก็ ในนี้พื้นที่นิคมแล้วก็ทำให้บริษัทในตลาดก็ต้องหยุดไปในช่วง ตุลาพฤศจิกาแล้วก็ไปถึงธันวาเลยนะครับตอนนั้นนะครับ ก็ พอปีห้าสี่เราเราเคยเจอน้ำท่วมนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นนิคมต่างๆนี้ก็เลยมีการสร้างเขื่อนป้องกันนิคมนะครับต้องบอกว่า
อืม
แน่นหนามากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนั้นรัฐบาลก็ใครที่สร้างเขื่อนกั้นนิคมก็จะให้สิทธิภาษีแล้วก็ ให้เงินสนับสนุนด้วยนะครับสองในสามถ้าจำกันได้นะครับตอนนั้นนะครับเพราะนั้นแต่ละนิคมก็เลยต้องบอกว่าสร้างเขื่อนคือ สูงกว่าระดับน้ำสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลยนะครับนะครับก็เลยยกตัวอย่างนะครับมาอย่างเช่นนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับตอนนั้นระดับน้ำสูงสุดนะครับ สี่ สี่เมตรสี่สิบนะครับเหลือระดับน้ำทะเลนะครับนะครับตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นทาง
อะฮะ
นิคมก็เลยสร้างเขื่อนสูงหกเมตรเลยนะครับเผื่อเลยรอบนี้นะครับ ตั้งแต่ในในปีส่วนใหญ่ก็เสร็จในปีหกห้าหกหกแล้วนะครับเขื่อนนะครับ
โอ้
นะครับมาดู
อือฮึ
นิคมที่สองนะครับนิคมบ้านว่าหรือไฮเทคนะครับก็ตอนนั้นน้ำท่วมที่นิคมสูงสุดนะครับระดับน้ำสูงสุดเลยนะครับสี่เมตรเก้าสิบนะครับเพราะฉะนั้นนิคมก็เลยสร้างเขื่อนให้สูงกว่านั้นอีกนะครับเป็นห้าเมตรสี่สิบนะครับ
อ่ะเผื่อไปอีกครึ่งเมตร
รอบนี้ อ่าเขื่อนอีกครึ่งเมตรนะครับโรจนะนะครับสูงอ่า
อืม
ตอนนั้นน้ำสูงสุดในในนิคมนะครับห้าเมตรสามสิบนะครับน้ำ
อืม
ทางนิคมก็เลยสร้างเขื่อนมากั้นนะครับ หกเมตรนะครับ นะครับ
โอ้โฮ
บางกะดีนี่สี่เมตรห้าสิบก็สร้างเผื่ออีกหนึ่งเมตรนะห้าเมตรห้าสิบนะครับนวนคร สี่เมตรเจ็ดสิบนะครับ นะครับแล้วก็
อือฮึ
สร้างสูงเขื่อนเนี่ยห้าเมตรห้าสิบ สหรัตนครนี่ น้ำตอนนั้นน้ำท่วมสูงสุดนะครับเจ็ดเมตรยี่สิบอันนี้เหนือระดับน้ำทะเลนะครับแล้วก็สร้างเขื่อนขึ้นมาแปดเมตรห้าสิบนะครับเห็นว่าเรื่องแรกแล้วเห็นว่า สร้างเขื่อนไว้กันน้ำท่วมสูงกว่าน้ำที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับตั้งแต่ละนิคมนะครับอันนี้จุดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยพอเบาใจได้ว่า ปัจจุบันเนี่ยก็มองว่าน้ำที่ท่วมนะครับ เบากว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าน่าจะเซฟแล้วนะว่าแต่ละนิคมเนี่ยน่าจะผ่าน ก็คือไม่ไม่ถึงประสบน้ำท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับก็เลยเอาเอารูปสองรูปมาเปรียบเทียบกันนะครับสถานการณ์
อืม อืม
ณวันที่เก้านะครับก็คือเมื่อวานนะครับพอดีเมื่อเช้าเปิดมาข้อมูลวันนี้ยังไม่ออกนะครับก็ดูว่า ระดับ น้ำนะครับที่ผ่านนะครับก็คือน้ำ รวมแม่น้ำปิงวังยมน่านนะครับเข้ามาประมาณ สามพันเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรอันนี้ต่อวินาทีนะครับต่อวินาทีนะครับแล้วก็รวมกับตอนนี้อุทัยธานีก็เจอน้ำท่วมนะครับแม่น้ำสแกกังนะครับก็เข้ามาอีกสามร้อยสามสิบแปดรวมแล้วเกือบ สามพันห้าร้อย ครับที่ผมวงไว้สีแดงน้องแดงจะเห็นว่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านลูกอ่าสอง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับตรงนี้นะครับเพราะนั้น อ่ามันเกินความจุนะครับ สามพัน สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ความจุของอ่าเขื่อนตรงเจ้าพระยาตรงชัยนาทนะครับอยู่ที่นะครับอ่าลงมาหน่อยก็คือ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้นเขาก็มีการระบายออกข้างๆนะครับแต่ระบายข้างๆก็ยังเกินมาไม่เยอะนะครับเกินมาอ่า สองพันแปดร้อย ก็เกินมาเกินอ่า เมื่อวานวันก่อนวันเสาร์วันวันวันเสาร์อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เมื่อวานอยู่ที่ สามพัน ลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นก็เราก็จะเห็นน้ำมันล้นมาแล้วก็ ท่วมนะครับแต่การท่วมเนี่ยถ้าเกิดไปเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับอันนี้เห็นว่าเราท่วมแต่มันไม่หนักนะครับเมื่อเทียบกับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือให้ดูรูปต่อมานะครับน้องแดงครับ
เออ
อันนี้มันปีอ่าวันที่ อ่าสิบสาม ตุลานะครับ ก็คือใกล้ๆจุดวันเดียวกันนะครับในจุดนี้นะครับสิบสาม ตุลาตอนนั้นนะครับ น้ำปิงวังยมน่านรวมกันแล้วก็สแกกังด้วยนะครับเข้ามารวมแล้วเป็น ห้าพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเห็นว่าเมื่อกี้นี่ สามพัน เกือบ สามพันห้าร้อย นะแต่ว่ามากกว่านี้เป็นอ่าเยอะเลยนะครับเห็นว่าเยอะ
โอ้
อ่า ห้า ห้าพันกว่าเทียบกับ สามพันห้าร้อย นะครับลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น
ครับ
น้ำมันก็เลยล้นแล้วก็อ่า ก็มีการพยายามระบายออกข้างๆไงจะเห็นว่าอ่าตรงเขื่อนชัยนาทเจ้าพระยานะครับ สองพันแปดร้อย แต่เห็นว่าน้ำเข้ามา ล้นมาตั้ง สามพันหกร้อย ใช่ไหมครับ เห็นว่าล้นมาตั้งอ่าเป็นพันเป็นพันลูกบาศก์เกือบพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับว่าน้ำก็บ่าเข้ามาทั้งสองฝั่งมันก็เลยทำให้อ่าตรงสถานการณ์ตรงนั้นก็คือน้ำท่วมในปีห้าสี่เนี่ย
อือฮึ
รวมแล้วนะครับตอนนั้นเป็นเดือนนะประมาณเป็นหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรนะครับน้ำที่เกินมานะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลกระทบต่อนิคมต่างๆตอนนั้นก็เลยเกิดน้ำท่วมนะครับ นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าที่ผมให้ดูรูปเมื่อกี้เนี่ยโชว์แล้วจะเห็นว่า เบากว่าตรงปีห้าสี่ต้องบอกเยอะมากๆเลยนะครับ สามพันสี่ร้อย
อ่าฮะ
กับ ห้าพัน กว่านะครับระดับน้ำก่อน
เออ
แล้วก็มันบ่าลงมาข้างๆเพราะฉะนั้นก็แล้วในขณะที่เขื่อนเนี่ยแต่ละนิคมสร้างกั้นไว้สูงกว่าปีห้าสี่อีกนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็มองว่านิคมต่างๆใน
อืม
โรงงานต่างๆนะซึ่งมีหลายบริษัทเลยในตลาดหุ้นอยู่ในพื้นที่นิคมปีนี้ น่าจะเซฟนะเพราะตอนนี้ก็คือตุลาแล้ว นะครับตุลาแล้วเพราะฉะนั้น ด้านเหนือเนี่ยฝนไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เกิดก็คือเกิดแถวภาคกลางใช่ไหมณ ณ ปัจจุบันนะครับ นะครับก็
อ๋อ
ก็บองก็เลยก็เลยให้สบายใจบ้างว่า
บ้างนะ
<laughs> สบายใจว่านิคมอุตสาหกรรมแล้วก็โรงงานต่างๆที่อยู่ในนิคมเนี่ยปีนี้คงคงไม่ไม่ไม่ได้โดนเหมือนปีห้าสี่ที่โดนประสบปัญหาน้ำท่วมเพราะว่าหนึ่งคือน้ำมาน้อยกว่าปีห้าสี่ สองเขื่อนเนี่ยสูงกว่าปีห้าสี่นะครับ
อืม อ๋อ ลุง งั้น แดงสรุปแบบนี้นะคือต้องบอกว่าอันนี้คือณสถานการณ์วันนี้นะไม่ได้รวมพรุ่งนี้มะรืนนี้นะณวันนี้กลมๆคือ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
นี่คือณวันนี้นะแต่ว่าตอนปีห้าสี่เนี่ยตรงนั้นอ่ะมันประมาณ
ครับ
ห้าพัน
ห้าพันครับ
วันนั้นอ่ะ ห้าพัน วันเนี้ย สามพันห้าร้อย
สามพันห้าครับ
สามพันสี่ร้อย ก็หนึ่งคือยังน้อยกว่า
ครับ
อันที่สองที่ต้องพวกเราต้องเฝ้ากันดูก็คือเรื่องของพอน้ำลงมาที่เขื่อนเจ้าพระยาเขาก็จะปล่อยน้ำเนาะ ความสำคัญคือให้เราจำเรื่องของกำลัง
ครับ
capacity ของแม่น้ำเจ้าพระยาของเราเนี่ยอยู่ที่รับน้ำ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีใช่ไหมพี่
ครับครับ
สองพันแปดร้อยสี่สิบ ตอนปีที่ท่วมน่ะ มันมา ออกจากเขื่อนเจ้าพระยาประมาณ สามพันหกร้อย ไง
พันแปดครับ
สามพันหกร้อย สามพันแปดร้อย มันมากกว่าสองพันแปดร้อย
แปดครับ
พอ capacity รับไม่ไหวก็ต้องไหลออกข้างใช่ไหมลุง
ครับ
ก็ท่วมกันไปนะครับแต่ว่าวันเนี้ย
ครับ ครับ
ตอนเนี้ยผ่านเขื่อนเจ้าพระยามาแล้วเราไหลลงมาอยู่ที่ประมาณ สามพัน ใช่ไหมลุง สามพัน เทียบกับ capacity คือ
ครับ
สองพันแปดร้อย
พันแปดครับก็เกินมานิดหน่อย
ก็ นิดหน่อยยังยังพอไหวอยู่แต่ต้องอย่าบอกว่านี่คือวันนี้นะถ้าพรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะมาอีกตุ้มตุ้มเนี่ยตัวเลขมันก็อาจจะเปลี่ยนนะเพื่อนๆใช่ไหมลุงเปียก
ครับ ยังพอไหว ครับ ครับก็ไอ้จริงๆผมไม่ได้มาโชว์อีกด้วยนะครับก็คือว่า
เออ
ตัวที่ปล่อยน้ำมาเยอะๆตอนนั้นนะครับก็คือเขื่อนภูมิพลนะครับ
อืม
กับเขื่อนสิริกิติ์นะครับตอนนั้น ครับภูมิพลเนี่ยก็ตอนนั้นก็น้ำเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยต้องปล่อยน้ำออกมาเรื่อยๆช่วงนึงเพราะฉะนั้นน้ำมันก็เราเห็นว่าระดับน้ำ ห้าพัน เนี่ยเป็นเดือนเลยนะ ตอนนั้นน่ะ
ใช่
ตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ปล่อยน้ำเยอะแล้วประมาณ สามพัน กว่าเพราะฉะนั้น ตอนนี้เขื่อนภูมิพลกับสิริกิติ์เนี่ยน้ำภูมิพลสักแปดสิบสิริกิติ์ก็หกสิบเกือบเจ็ดสิบนะครับเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นมันเกินร้อยต้องเขาก็ต้องปล่อยลงมาสองสองเขื่อนนั้นด้วยนะครับเพราะน้ำน้ำมันเหมือนว่าการเติมน้ำเนี่ยมันเติม
ครับ
ระดับเป็น อ่าเป็นเดือนเลยนะช่วงนั้นตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ปลายสิงหากันยาตุลาสองเดือนเลยครับตอนนั้นที่น้ำมันเยอะเยอะแล้วทำให้ อ่าไล่เลยนะครับตั้งแต่ต้น อ่าตุลาก็คืออ่าโรจนะท่วมวันที่อ่า แถววันที่หก อ่านิคมไฮเทคท่วมวันที่สิบสามนะครับก็ไล่ลงมาแล้วก็นวนครก็อ่า ต่อมาจากเดือนวันที่สิบสามนะครับที่ไล่ท่วมมาเลยผมเอาจุดเทียบก็คือตรงที่น้ำท่วมนิคมอุตสาหกรรมต่างๆก็คือวันช่วงวันที่สิบสามนะครับตุลาครับ
อืม อืม
พอดีเนี่ยจุดนี้ก็คือเดือนตุลานี้นะครับที่ตอนนั้นน้ำตอนนี้ตามจริงนิคมอ่าโรจนะอ่าวันที่หกเจ็ดเนี่ยท่วมโรจนะแล้วนะครับตอนนั้นแล้วก็ไฮเทคท่วมวันที่สิบสามครับ
สถานการณ์ ณ วันเนี้ยเทียบกับวันนั้นน่ะ ยังถือว่า เฮ้ย ยังไม่ได้หนักมาก แต่ก็อย่าประมาท ยังไว้ใจไม่ได้เนาะ ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันเรื่อย
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง คราวนี้ในกลุ่มออโต้อะ ของใครตั้งอยู่ที่ไหน นิคมอะไรยังไงบ้างไหม เออ
อ๋อครับ
เพื่อน ๆ จะได้เอาไว้เฝ้ากัน
ครับอ่านิคมนะครับอย่างโรจนะเนี่ยถ้าเกิดจำกันได้ Honda ตอนนั้นน้ำท่วม
โอ้ใช่
Honda ไปทั้งสายเลยทั้งสายการผลิตเลยนะครับที่เราเห็นรถมาปุ๊บ Honda รถจอดเป็นพันคันแล้วก็น้ำท่วมนิคม Honda
ครับ
Honda อ่าก็เลยมีโรจนะด้วยแล้วก็ไปโรจนะไปสร้างอีกที่หนึ่งที่ปราจีนบุรีนะครับก็เลย Honda ก็มีมีฐานการผลิตอยู่สองที่ก็คือปราจีนบุรีสูงมากเลยแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลย save ไว้นะครับ Honda เคยเจอน้ำท่วมอันนี้คือเป็นค่ายรถยนต์นะครับส่วน Toyota อยู่อ่าเกตเวย์อยู่ที่สมุทรปราการก็เลยไม่ได้กระทบมากเพราะฉะนั้นตรงโรจนะไล่ลงมานะครับตรงนั้นก็จะมีอ่า ผมพอดีผมดูอยู่หุ้น อาบิโกไฮเทคอยู่นะครับก็จะ
เออ
อยู่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะครับ
อ๋อ
หรือบางบ้านว่านะครับตอนนั้นที่น้ำท่วมถ้าจำกันได้ตอนนั้นที่ทั้งคุณกิติรัตน์คุณเย็บซูชวนที่ที่ช่วยกันแบบโอ้โหกันเต็มที่เลยจนสุดไม่ไหวแล้วน้ำเข้าโรงงานแล้วก็ทั้งคุณเย็บแล้วก็ คุณกิติรัตน์เห็นกอดคอร้องไห้กันนะครับถ้าจำกันได้นะครับตอนนั้นอ่าตอนนั้น
อะฮะ ใช่ๆ
อันนี้คือนิคมอ่าอาบิโกไฮเทคแต่ซึ่งผมวันศุกร์ก็โทรไปเช็คนะกับบริษัทว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าโอ้อ่าการคือการขนส่งอะไรยังโอเคอยู่นะไม่ได้ท่วมถนนอะไรก็ตอนนี้ยังส่งของไปให้กับค่ายรถต่างๆยังได้อยู่นะครับในส่วนนี้นะครับนะครับ
อือฮึ อืม
ถัดลงมาอ่ามันจะมีตัวสแตนเล่นะครับอยู่ที่ ตอนนั้นสแตนเล่ บริษัทก็สามารถกั้นไม่ให้น้ำเข้าโรงงานได้นะอยู่อ่าใกล้ๆบางกะดีนะครับอยู่ตรงที่
แถวนี้เปล่า? ใกล้ๆใช่
อ่าอยู่อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ อยู่ที่แถวปทุมธานีตอนนั้นปทุมธานีท่วมหมดแต่สแตนเล่บริษัทสามารถกั้นน้ำไม่ให้น้ำตอนนี้ผมเคยไปโรงงานสแตนเล่หลังน้ำท่วมบอกโอ้โหบริษัทสร้างเขื่อนกั้นโรงงานไว้ เกินปีห้าสี่นะครับโอ้แล้วก็แข็งแรงมากเลยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเลยนะครับเหมือนเป็นเขื่อนเลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่ง
อือฮึ
เอส เอ ที ก็อยู่แถวบางนาตราดตอนนั้นบางนาตราดน้ำไม่ท่วมครับถ้าจำได้อยู่ใต้สุวรรณภูมิเลยสุวรรณภูมิก่อนแล้วก็ค่อยมาถึง
โอ้
โรงงานของ สมบูรณ์แอดวานซ์นะครับที่ดูมีสามตัวที่โรงงานตามที่ต่างๆนะครับ
อือฮึ
ตอนนั้นจะมีอภิโกไฮเทคที่โดนน้ำท่วมครับ
งั้นแปลว่าถ้าสบายใจคือสมบูรณ์แอดวานซ์แหละไปอยู่บางนาไม่น่ามีประเด็นอะไรเนาะ
บางนาคืออยู่ใต้สุวรรณภูมิด้วยสุวรรณภูมิถือว่าเป็นที่ระบายน้ำที่ดีที่สุดของ ของ <chuckles> ของประเทศไทยแล้วตอนนั้น
เป็นหนอง งูเห่าเก่าใช่ไหมลุง
เป็นก็คืออ่าหนองเก่าแต่การระบายน้ำนะครับสามารถที่ระบายน้ำมาปุ๊บแล้วออก ไม่เห็นว่าไม่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมไม่ว่าแถวนั้นแถวลาดกระบังอะไรที่มีน้ำท่วมแต่ทาง สนามบินเป็นที่ระบายน้ำแล้วก็สมบูรณ์อยู่อยู่อยู่ฝั่ง บางนาตราดที่อยู่ใต้กับสุวรรณภูมิเลยนะครับ
อืมแต่เอาล่ะตอนเนี้ยเขื่อนเหลือเฟือนะก็
ครับเหลือเฟือก็ไม่ต้อง
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าก็อย่าประมาทค่อยๆตามข้อมูลกันโอเคอ่ะยอดเยี่ยมเพราะงั้นวันนี้ลุงเปี๊ยกถ้าเกิดว่ากลุ่มออโต้ที่อยู่ใน
ครับ
บางนิคมเซลงมาจากเรื่องพวกนี้นี้เป็นจังหวะสะสมซื้อเลยใช่ไหมลุงถ้าเรามั่นใจในเขื่อนตัวนี้
ครับก็มองว่า
อ่ะขอบคุณครับลุงเปี๊ยกน่ารักมากสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ